หลังนกหวีดยาวดังขึ้นพร้อมชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิกบรรยากาศในสนามไบอารีนาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็คึกคักฮึกเหิมเป็นพิเศษครับ คือนอกจากจะคว้า สาม แต้มในเกมแห่งฤดูกาลชนิดถล่มแชมป์เก่าขาดลอย สามศูนย์ และชัยชนะเมื่อคืนเพิ่มช่องว่างบนตารางคะแนนออกไปอีก ห้า แต้มแล้ว เลเวอร์คูเซ่นยังเป็นทีมเดียวในบรรดา ห้า ลีกใหญ่ยุโรปที่รักษาสถิติไร้พ่ายจนถึงตอนนี้ด้วย แน่นอนเมื่อทีมบินสูงเหนือความคาดหมาย นักเตะและแฟนบอลย่อมแฮปปี้กันทั่วหน้า อย่างเมื่อคืนก็เป็นธรรมเนียมที่บรรดาผู้เล่นเลเวอร์คูเซ่นทั้งตัวจริงตัวสำรอง จะตรงดิ่งไปตั้งแถวหน้ากระดานต่อหน้าแฟนบอลบนสแตนด์เพื่อร่วมปรบมือร้องเพลงเชียร์ปลุกใจ เป็นการขอบคุณกันและกันหลังจบเกม ประเด็นคือระหว่างที่แฟนๆเลเวอร์คูเซ่นกำลังปรบมือชื่นชมผลงานทีมรัก จู่ๆลูคัสฮาราเดกี้ผู้รักษาประตูของทีม เกิดนึกขึ้นได้ว่าพวกเขาขาดใครบางคนในโมเมนต์พิเศษนี้หรือเปล่า ใช่ครับฮาราเดกี้รีบวิ่งไปตามชาบี้อลอนโซผู้จัดการทีมที่ยืนอยู่ข้างสนามให้มาสนุกด้วยกันสำหรับอลอนโซนี่คือกุนซือหนุ่มผู้ได้รับเครดิตอย่างมากในการพาทีมกลางๆอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นขึ้นมาลุ้นแชมป์เต็มตัวในรอบหลายปี ปัจจุบันหากพูดถึงเลเวอร์คนฟุตบอลต้องนึกถึงชาบี้อลอนโซตามขึ้นมาโดยปริยายเอาล่ะคราวนี้ตัดกลับมาที่โมเมนต์ฉลองชัยชนะเกมเมื่อคืนหลังฮาราเดกี้วิ่งไปเรียกบอสของเขาที่ยืนอยู่แถวซุ้มม้านั่งอลอนโซก็รีบวิ่งออกมาตามคำขอลูกทีมไทม์ไลน์ดังกล่าวในฐานะคนหน้าฉากถ้ากุนซือชาวสเปนิชจะตรงดิ่งไปหาแฟนบอลคนเดียวก็คงเป็นภาพปกติไม่มีใครคิดอะไรอยู่แล้วหากแต่ที่โคตรคลาสคือจังหวะอลอนโซวิ่งหน้าตั้งลงสนามบอสเลเวอร์ไม่ลืมหันไปโบกมือเรียกเหล่าทีมงานสตาฟโค้ชที่จับกลุ่มยืนเก้ๆกังๆไม่กล้าเดินออกมาให้รีบวิ่งตามเขาไปหาแฟนบอลด้วยกันครับสำหรับสตาฟเลเวอร์คูเซ่นคนกลุ่มนี้ทำงานเบื้องหลังไม่ค่อยออกหน้าเอาจริงๆแทบไม่มีใครรู้จักชื่อเสียงเรียงนามพวกเขาด้วยซ้ำหากแต่กับชาบี้อลอนโซสตาฟทั้งเก้าคนคือขุนพลคู่ใจผู้เปรียบเสมือนฟันเฟืองชิ้นเล็กๆคอยขับเคลื่อนทีมในมุมเงียบๆจริงอยู่ที่อลอนโซได้รับเสียงชื่นชมล้นหลามหากแต่อีกมุมอีกด้านถ้าไม่ได้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังหากขาดใครคนใดคนหนึ่งไปเลเวอร์คูเซ่นอาจไม่บินสูงขนาดนี้ก็ได้ด้วยความดีความชอบทั้งหมดเพียงพอให้อลอนโซเรียกทีมงานทุกคนออกไปหาแฟนบอลด้วยกันแบบไม่ลังเลแล้วภาพประทับใจก็เกิดขึ้นบรรดาสตาฟที่ยืนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ข้างสนามค่อยๆทยอยวิ่งตามบอสเลเวอร์ไปสมทบกับนักเตะที่ยืนปรบมือกับกองเชียร์หน้าอัฒจันทร์เช่นเดียวกับแฟนเลเวอร์ที่ส่งเสียงเฮกันอยู่แล้วแต่เมื่อเห็นเหตุการณ์อลอนโซเรียกสตาฟออกมาขอบคุณแฟนบอลด้วยพวกเขาก็ยิ่งปรบมือให้อลอนโซและทีมงานดังขึ้นไปอีกครับไม่ใช่แค่ผลงานในสนามที่โดดเด่นแต่กุนซือหนุ่มคนนี้ยังจัดการบริหารซื้อใจคนในทีมได้น่าชื่นชมทีเดียวภาพโบกมือเรียกทีมงานกอดคอสตาฟไปหาแฟนบอลชาบี้ดูถ่อมตัวมากๆอลอนโซไม่ต้องการรับเครดิตเพียงลำพังแต่เขาอยากให้ทุกคนสัมผัสบรรยากาศแห่งชัยชนะไปด้วยกัน ชาบี้ทำให้เลเวอร์คูเซ่นเต็มไปด้วยสปิริต บรรยากาศในสนามไบอารีนาดูน่าเกรงขามสำหรับผู้มาเยือนสุดๆ เหล่านี้คือคอมเมนต์บางส่วนถึงชาบี้อลอนโซหลังเกมเอาชนะบาเยิร์นมิวนิก สุดท้ายแม้นี่จะเป็นเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ หลังจบเกม แต่เหตุการณ์ระหว่างอลอนโซกับทีมสตาฟก็ถือเป็นโมเมนต์น่าประทับใจประจำแมตช์เมื่อคืนเลยครับ ในมุมลูกน้อง หากเราเป็นหนึ่งในสตาฟเก้าคนนั้น และมีบอสแบบชาบี้อลอนโซที่จบงานพร้อมให้เครดิตทุกคนเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง เจอหัวหน้าแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนทำงานสู้ตายถวายหัวเลยล่ะ